ตะลวน น้ำพุร้อนบ้านพักลานกางเต็นท์ใหม่ ห้องประชุม
ค่าเข้าคนละ20 บาทนะคะ ผู้ใหญ่แล้วก็ค่ารถยนต์30 บาท ตอนนี้นะจ๊ะเราก็ได้อีกหนึ่งดวงนะคะ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติไทยประจันที่ราชบุรีนะคะ ที่นี่ก็ signature จะเป็นลายเซ็นรูปปลา ฉลาม แล้วก็ที่นี่เป็น มรดกโลกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ที่นี่ไม่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติต้องไป เขตรักษาพันธุ์สัตว์ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ห่างจากอุทยานประมาณ 37 กิโล ที่นี่จะมีแค่บ่อน้ำร้อน ก็สามารถแช่เท้าแช่ตัวได้ ถ้าแช่ตัวก็ต้องมาตอนประมาณ 10 โมงเพื่อมาจอง ห้องส่วนตัว แต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่ามัน สามารถแช่รวมได้ไหมหรือว่าแค่คนเดียวเลย เดี๋ยวไปดูบ่อน้ำพุร้อนกันจ้ะ
นี่ไง มันเขียนอยู่เนี่ย
ตอนนี้นะจ๊ะเราก็จะรอเข้า ห้อง ส่วนตัวสามารถเข้าได้1 ถึง 2ใช่ไหม
2 ถึง 4
อ๋อเข้าได้สามารถเข้าได้2 ถึง 4คน เปิดเป็นรอบคนละ50 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้อุณหภูมิของวันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ50 องศา น่าจะเป็นเซลเซียสนะ
อืม
โอเค รอรอบ 10 โมงนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะหลังจากแช่น้ำร้อน
น้ำอุ่นอุ่นกำลังดี
แน่ใจนะ
กว่าจะปรับตัวได้ก็เกือบ10 นาที
ร้อนขนาดไหน
ร้อนขนาดที่ จุ่มไปทั้งตัวไม่ไหว
สบายตัวขึ้นไหม
เหงื่อ ก็ดีนะแต่เหงื่อออกเต็มเลย จะวูบเอา มาลอง ก็สบายนะถ้าคน ชอบแช่น้ำร้อน แต่ก็ แช่นานไม่ได้ แบบใจ ใจ
เดินได้ไหมเนี่ย
ขึ้นเขาจอดที่ลานวัด
ตอนนี้นะจ๊ะเราอยู่ที่วัด บุรีราชวนาราม ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปบนเขา ก็จะมีรูปปั้น มีสันติเจดีย์พระสังกัจจาย พระพิฆเนศ พระพุทธรูป พระเยซู ถ้ำลับแล แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม ก็ไม่รู้ว่าบันไดมีกี่ขั้นเดี๋ยวก็ลองเดินขึ้นไปนะจ๊ะ ชื่อว่าหุบผาสวรรค์จ้ะ
ทางขึ้นเขา 365 ขั้น ลงไปครับ ลงไปครับ สบายสบาย 300 ขั้น
มาแล้วมาแล้ว
แค่บันไดชุดแรก
เดินขึ้นไปแล้วอย่ามองลงมาเนี่ย
นิดเดียว
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ อันนู้นดิ
ไปกันต่อ
stage ที่สอง เหมือนแต่ละ stage แม่ง ยิ่งสูงขึ้น สูงขึ้น
อันนี้คือเลเวลถัดไป
ตอนนี้ เราอยู่ที่จุดแรกแล้วนะคะ ก็คือ พระสังกัจจาย สูงสุดคืออะไรเจ้าแม่กวนอิมเหรอ มีพระสารีริกธาตุ ทำลับแล มันสามารถ ในแผนที่มันเดินเป็นวงกลมได้ อันนี้ก็คือสันติเจดีย์เหรอ ใช่ไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเดินไปดูกัน
บางทีเราก็ ทำไมเราไม่เที่ยวสบายๆกับเขาบ้างวะ แช่น้ำพุร้อน ก็สบายอยู่แล้ว ก็หาเดิน ตรงนี้น่าจะเป็น พระสารีริกธาตุนะ
ย้ายไปแล้วมั้ง
ค่ะ ไม่ใช่หมายถึงเข้าเขตไงเขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไปแล้วไง
น่าจะอดีตนะ
อ้าวเหรอ
เนี่ยมันทุบพังหมดแล้ว
จริงป่ะ โอ้ คือทางไปหาพระเยซูอ้วน
โอ้ยเหนื่อยอยู่นะ
ไม่เห็นเลย เดินขึ้นเขา เขาหน่อยิ่งกว่านี้ มันต้องคิดเลยอ่ะ ชันไปไหน
บันไดและบันได
ชัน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 
ขากลับมีขาสั่นแน่ๆ ว้าว นี่คือยอดจุดที่ สูงสุด ของหุบผาสวรรค์
ว้าว
โอ้ยหน้ามืดเลย
อันนี้นะจ๊ะ เราก็ ขึ้นมาที่ ยอดเขาน่าจะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุด ในบรรดาที่มีรูปปั้นทุกเขา อันนี้ก็จะเป็นสันติเจดีย์นะคะที่ไว้ พระสารีริกธาตุด้านบน เดี๋ยวเรา
แล้วเราจะไปหาพระพุทธรูปฝั่งนู้นไหม
ต้องไปสิ เดินสามารถเดินเป็นวงกลมแล้วก็จะไปหาพระเยซูก่อน ที่ริโอดิจาเนโร แล้วค่อยไปต่อที่ พระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วก็จะมี เจ้าแม่กวนอิม อยู่อีกด้านหนึ่ง น่าจะนั่นตรงนู้นพระพิฆเนศ
วิวเขียวขจี
และแดด ก็สุดยอด เอาหลับตาตลอดเลยเขาไม่บอก
มองเห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่รู้เป็นไร
ขี้
เมื่อกี้ขับรถมามันก็ผ่านตรงนี้ป่ะ
ถนนนี่ เนี่ยลงทางนี้
ลงได้เหรอ อ๋อลงไปทางไอ้ตรงนั้นน่ะเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ขี้ลิง ชิว
ชิลมากแต่เสียวอยู่
ไปต่อกันที่ฝั่งขวา
ฝั่งซ้าย
ก็ขึ้นมาแล้วนี่ซ้ายก็ไปต่อขวาไง
ฝั่งซ้ายมือเรานะ ขวาอ๋อขึ้นมา นี่กันทางซ้ายอ๋อ อ๋อคราวที่แล้วเราก็ไปเจอน้องกิ้งกืออ้าวนี่เจออีกแล้วอ้วน กำลังจะพูด คราวที่แล้วเราก็ไปเจอน้องที่ การใช่ไหม
นี่ยังเล็กอยู่
แต่ไซส์ที่นี่ไม่ใหญ่เท่า
นี่ จะเป็นตะเข็บอยู่แล้ว อันนี้มาโคไม่ได้ นี่
เออใครอยากเห็นมาที่นี่จ้ะ เยอะมาก ไม่ต้องไปถึง
แต่ตัวยังไม่ค่อยโตอายุมันไม่ยืน
เจอยังไม่ใหญ่ ไม่ต้องไปถึงไหนนะหุบป่าตาด
อืม หุบป่าตาดอุทัย หน้าทางเดียวกันเนี่ย
ทางเดียวกับอะไร
พระเยซู
ใช่ อาจจะคนละแยกไง นี่เราก็ถึง รูปปั้นพระพิฆเนศนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นนะลื่นนะ
อืม
โทรศัพท์เฉย
นี่ฝั่งซ้ายก็มี หรือว่าเดินจากฝั่งซ้ายแล้ววนขึ้น
ดูความชันเนาะอันไหนชันเอา เราจะไม่เดินอันนั้น
ก็วนให้ครบไปเลย
ก็รู้แล้วก็ทางขึ้นเราจะไม่เดินชันไงเดิน ชันตรงลงไง นี่ ชันเหมือนกัน เหมือนกันกว่ากันมาก
เหมือนกันนะ
ไม่ชันกว่า
เออเหมือนกันนะ โอ้หมดหมด
โอ้ขึ้นทางลงไป
บราซิล อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
ตอนนี้นะจ๊ะ มองไม่เห็นแน่เลย เราก็ ขึ้นมา ที่ รูปปั้น พระเยซูนะคะ เห็นไหมเนี่ย พยายามให้เห็น รูปปั้นที่เรากำลังขึ้นไปก็คือ รูปปั้นพระยืน ซึ่งสูงที่ถูกไม่ใช่ที่สุดเมื่อกี้ภาษาลีสูงสุด ก็ชันอยู่ ตัวใหญ่ปะ อุ้ย งูอะไร
อันนี้ คล้ายๆปีกแก้ว ใกล้จะถึงแล้ว
ตอนนี้กำลังนั่งทำใจนะจ๊ะ ที่จะเดินขึ้นไปข้างบน ล่วงไปก่อนเลย
อ่ะฝากหน่อย
ใกล้แล้วจ้ะ นี่คือ ดอกอะไร สวยจัง ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นใช่ไหมจมูกไม่ดี
เป็นใบอ่อนเฉย
แล้วแต่ว่ามันมียิบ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 ด้วยนะอ้วน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หุบผาสวรรค์นะคะ เป็นจุดสุดท้ายก็คือเป็นรูปปั้นพระยืนนะคะ แล้วก็จะสูงที่สุดในแต่ละบรรดารูปปั้นพระเมื่อกี้เราเอ้ยไม่น่าจะสูงที่สุด พระสารีริกธาตุน่าจะสูงที่สุด อันนี้น่าจะรองลงมา แล้วก็พระเยซูอยู่ตรงนู้น แล้วก็พระสังฆจายกับพระพิฆเนศอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเราหาเจ้าแม่กวนอิมไม่เจอ แล้วก็ข้างบนก็บรรยากาศดีมาก คือไม่มีแดดเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ได้ ก็เย็นๆอยู่ แต่ว่าเราเดินมาเหนื่อยแล้ว มันก็เลย ไม่รู้สึกถึงความเย็น แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างต่อนะคะ แล้วก็น่าจะจบทริป one day trip ที่นี่ น่าจะไม่ไปแล้ว น่าจะกลับบ้านเพราะว่า <laughs> เหนื่อยมาก แล้วก็เมื่อกี้แอบเจอน้อง อะไรนะ
กิ้งกือมังกรสีชมพู
กิ้งกือมังกรสีชมพู ซึ่งที่นี่มี ถ้าใครอยากเห็นมาที่นี่เยอะมาก แต่ว่าจะได้ตัวจ้อยๆ เหมือนตะเข็บที่มีขาสีชมพู แบบนั้น ก็เราจะลาทริปนี้ไปด้วยวิว เขาราชบุรีตรงนี้นะจ๊ะ บายบาย